สวัสดีครับช่างตี๋นะครับ วันนี้จะมารีวิวงานตัวยกเล็งมินิมานะครับตัวนี้ ช่วงนี้ลูกค้าจะถามหากันเข้ามาเยอะนะครับ เหมาะสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ ช่วงปลานอกน้ำปลานอนริมตลิ่ง หรือจะเป็นงานเข้าพุ่มก็สบายนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้อัดยางเพิ่มได้นะครับ อยากใส่กี่คู่อัดเข้าไปเลยครับ ช่วงชักแค่ห้าสิบเซนนะครับ พกพาง่ายนะครับ น้ำหนักเบา ตัวท้ายไม้สักรางประดู่ อุปกรณ์ไปครบเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ เป้าจะเป็นตัวนี้นะครับ กระป๋องโค้กนี่นะครับ เอาไว้หน้ากล้องเลยครับ จะไม่ตัดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปสักระยะหนึ่งนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ใช้งานได้จริงนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เข้านี่นะครับ พุนไปหมดแล้ว ของมีพร้อมส่งอยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ ราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปลานอกน้ำปลานอนริมตลิ่ง เข้าพุ่มก็สบายนะครับ สนใจทักมาเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ